ไปทำงานพร้อมกับหมอก หมอกลงเยอะมาก อากาศวันนี้ไม่สดใสเลย หมอกเต็มเลย ปั่นจักรยาน 9 โมงแล้วเด้นี่ ทางนั้นมองบ่เห็นหยังเลย มองไม่เห็นอะไรเลย นักเรียนก็ปั่นจักรยาน ท่าเรือ แม่น้องภูมิทำงาน หมอกหนามากเลยมื้อนี้ หมอกเยอะมาก สิลงไปท่าเรือ เรือกำลังแล่น เรือกำลังวิ่งไป อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขา เป็นรถบ้านเนาะ คันไทยเฮาเอิ้นก็จะเป็นรถบ้าน มีครบทุกอย่าง ห้องนอน มีครบทุกอย่าง ก็ถึงแล้วเนาะ ทำงาน คือมองบ่เห็น เกือบมองบ่เห็นน้ำเลยอะ ก็จะเห็นอากาศดี คนก็จะมานั่งเล่น นั่งชม เรือลำหนึ่งกำลังมา มีแต่เรือลำใหญ่ๆ เด้ อันนี้จะเป็นแม่น้ำที่เขาแบบว่าขนส่งสินค้าพวกทางเรือ มื้อนี้หมอกหลาย สายแล้วก็ยัง หมอกก็ยังบ่บางเลย มื้อนี้หมอกหนาอีหลี แต่ว่าบ่หนาว อากาศบ่หนาว แต่ว่าหมอกลง อากาศตอนนี้ก็ 13 องศา กำลังดี แต่ว่าหมอกลง คันบ่มีหมอก คันแดดออกกะอุ่นจักหน่อย เอา อุ่นพอดี บ่ถึงว่ากับหนาว บ่ถึงว่ากับร้อน แต่ว่ามื้อนี้ก็หมอกหลาย แต่ก็ดีที่มันบ่หนาว แม่น้องภูมิก็จะมาลงเรือลำนี้ อันนี้ก็ทางไปลงเรือเนาะ แม่น้องภูมิจะมาทำงานอยู่นี่จักชั่วโมงมื้อนี้ ชั่วโมงหนึ่ง มาเตรียมของไว้ให้เขา มื้อนั้นปลาหลายหลาย มื้อนั้นแม่น้องภูมิมา ปลาบ่รู้มันขึ้นมาแต่ไส มีแต่โตใหญ่ๆ โตยาวๆ มันมาเล่นน้ำแบบเป็นประมาณ 20-30 โต มื้อนั้นแม่น้องภูมิสะออนหลาย คันแม่นบ้านเฮานี่คือสิ โอ้ย หาแนวมาตักเอาเนาะ หาแนวมาตักมานั่นเอา แต่ว่าอยู่นี่คือว่าเนาะ คันหม่องใดเขาบ่อนุญาตให้จับปลา เฮาก็จับบ่ได้ ก็เบ็ดทุกคันก็ต้องขออนุญาต ต้องมีใบอนุญาตสำหรับตกปลาจั่งซี้นะ คันบ้านเฮานี่ โว้ย เนาะ เอาหวิงเอาหยังมาสอนมาส่วนเอาเลยเนาะมันหลายคักอีหลีเด้ อันนี้ก็หมองได้เขาอนุญาตให้ตกปลาเฮาก็จังตกได้เนาะอยู่นี่ คือว่าล่ะมันบ่คือกันเนาะ